สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เรามาอยู่ในหัวข้อของคู่มือนะครับการใช้บันทึกการเทรดให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดกัน ซึ่งจริงๆแล้วเรามีแจกตั้งนานแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีแจกด้วยเนาะอันเดียวกันกับที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย add ไปที่ Line โอ เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description เอาไว้เนาะแล้วก็ให้ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็กดมาที่บันทึกการเทรดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดใช้ template นี้นะครับ เราก็จะได้หน้า Canva แบบนี้มาเนาะทุกคนก็ลองไปรับกันได้นะครับที่ Line โอ เอ ของ ไนท์แมน เองนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนนะครับวิธีการใช้ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาหลักวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Eightcap ก่อนเนาะที่เป็นสปอนเซอร์ให้วันนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเทรดทองคำโดยที่มีspread เฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุด แล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นสามารถเทรดได้แล้วนะครับที่ Eightcap เนาะอีกทั้งนะครับ ถ้าใครอยากจะเทรดข่าวโดยที่ไม่โดนปรับลด leverage แล้วก็ไม่โดนปฏิเสธออเดอร์ก็สามารถเทรดได้ที่ Eightcap เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เขามี support เหมือนกันเนาะไม่ว่าท่านจะเป็นคนไทยหรือว่าคนลาวเนี่ยท่านสามารถติดต่อ support ไปได้เลยนะครับ มีทั้ง Line โอ เอ เบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ description ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็ลิงก์ตรงนั้นนะครับ ย้ำที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ย้ำหลายรอบมากๆว่ามันไม่ใช่ลิงก์ ไอ บี นะครับถ้าทุกคนทำอะไรกับลิงก์นั้นเปิดพอร์ตหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เงินจากทางลิงก์นั้นนะครับ ทุกคนโอเค ทีนี้นะครับเรามาดูที่บันทึกการเทรดของผมดีกว่าว่า วิธีใช้เราจะใช้งานยังไงนะครับ ตอนแรกคือทุกท่านเปิดมานะครับ อย่าอย่าสงสัยนะ อันนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับ ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ มันคือโลโก้เก่าช่องเรานะครับ ก่อนที่อาจจะ rebrand นะครับผมก็ไม่น่าจะแก้ไขมาแล้วนะครับ ก็ในเมื่อมันเป็นบันทึกอันเก่า ก็จะปล่อยให้มันเป็นโลโก้เก่าไปด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทุกคนจะเห็นนะครับ เป็นหน้านี้เนาะตอนเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากที่รับไฟล์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับมาอยู่ที่อันที่สองนะครับ อันที่สองคือ ให้เราเนี่ยใส่เป็นเดือนนะครับอาทิเช่นนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนเมษานะครับ เราก็ใส่ว่าเมษายนนะครับ ถามว่า ใส่ทำไมนะครับ เพื่อที่เราจะรู้นะครับว่าเดือนนี้นะครับเราเทรดอะไรไปบ้างนะครับ มีสินค้าไหนที่เทรดไปนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยผมจะเขียนไว้ให้สัก สองสาม อันนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ใช่ทั้ง สาม อันทั้งหมดนี้ก็ delete นะครับ ลบทิ้งได้เลยนะครับอ่ะสมมุติว่าเทรดทองแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจเขียนใหม่นะสมมุติว่าโอเค เดือนนี้เราเทรดทองคำอย่างเดียวนะครับอ่ะเราก็จะเหลือไว้แค่ทองคำนะครับ เราก็จะใส่ detail ได้เลยนะครับ สมมุติเราเทรดไป สิบสอง ไม้นะครับ เทรดไป สิบสอง ไม้อ่ะชนะสักอ่ะแปดนะครับ แพ้สักอ่ะสองนะครับ ที่เหลือก็ บี อี นะครับ หรือว่าหน้าทุนเนาะอ่ะ return ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะว่าโอเค ได้มากี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ สิบ อาจจะเป็นสัก แปด สิบสอง ร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถใส่ข้อมูลรายละเอียด detail detail คร่าวๆประมาณนี้ได้นะครับไอช่องสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนน่าจะงงนะครับว่า return เนี่ยคืออะไรนะครับอ่ะก็โอเค ทีนี้นะครับตรงนี้เนี่ย ผมได้ทำตัวอย่างไว้คร่าวๆแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้ววิธีที่เราจะกรอกเราจะทำยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ไม่อยากอ่านตัวอย่างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีใช้โดยที่ผมจะ skip ตัวอย่างนี้ไปเลยนะครับสำหรับใครที่จะไปอ่านตัวอย่างก็รับไฟล์แล้วก็ไปอ่านได้เลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับก็จะมีประมาณ สาม หน้าเนาะสำหรับตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอ่า before นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น after นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นคำถามพัฒนาการเทรดต่างๆ นานาเนาะอันนี้ก็จะเป็น อ่าตัวอย่างต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าทีนี้เรามาอยู่ที่ trade setup ที่ สาม กันนะครับอ่าเพราะว่าหน้าที่ สอง ผมรู้สึกว่าผมจะใช้แล้วนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะครับ ทุกคนน่าจะได้ สอง ตัวอย่างนี้ไปนะครับอ่ะทีนี้นะครับตอนที่ทุกคนเข้ามาเนี่ย ให้ทุกคนลบอันที่ หนึ่ง ไปเลยก็ได้นะครับไอ้ไอ้เทรดพอร์ตกองทุนอันที่ หนึ่ง ของผมเนี่ยหรือว่าเทรดอันที่ หนึ่ง ที่เป็นตัวอย่างลบออกไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ให้ไปใช้อันที่มันโล่งๆนะครับ หรือว่าอาจจะลบแล้วก็รื้อตรงนี้ใหม่เลยก็ได้นะครับ ถือซะว่าอ่ามันเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอ่าใครไม่รื้อก็มาที่อันใหม่เนาะวิธีนะครับก็คือให้ท่านนะครับบันทึกว่าท่านเทรดพอร์ตอะไรอยู่นะครับ อย่างที่เช่นก็คืออ่าพอร์ตหลักนะครับ สมมตินะครับ อันนี้คือหลักการการสมมุติแล้วก็วิธีใช้เท่านั้นนะครับอ่าพอร์ตหลักนะครับ ท่านเทรดคู่เงินอะไร XAU USD นะครับอ่าสมมตินะครับเป็นทองคำ XAU USD นะครับ USD แล้วก็วันที่เปิดออเดอร์อ่ะอันนี้เรายังไม่ได้เปิดเนาะคำสั่งที่ใช้อันนี้เราก็ยังไม่ได้ใช้เนาะอ่ะแล้วเราก็ใส่รายละเอียดไว้ตามนี้นะครับ โดยที่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะสวิตช์ไปที่ Trading View เนาะเรามาดูอ่ามุมมองการใช้งานกับออเดอร์จริงกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาอยู่ที่ Trading View กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องมองให้ออกว่า what is trend นะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยผมมองเป็นสวิงเล็กๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าอ่าจุดจุดนี้เนี่ยคือ กราฟมันเสียโครงสร้างนะครับ change of character ไปแล้วนะครับ อุ้ยนะครับ ให้เป็นตัว C แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มองว่ามันยังไม่ได้หลุดนะครับ ลงไป change เป็นอ่าหน้า sell อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมมองว่ามันยังจะ buy ได้อยู่ เพราะฉะนั้นผมจะมองเป็นสวิงเล็กๆที่ผมวาดตั้งแต่ตอนแรกแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันเป็น up trend เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นออเดอร์ที่เปิดจริงแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นำมาแค่ยกตัวอย่างความรู้ให้ทุกคนดูนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเทรนด์คืออะไรนะครับ เราก็เทรดตามเทรนด์นะครับ อย่าลืมว่าเทรนด์คือเพื่อนรักของเรานะครับอ่ะทีนี้ย่อมาเห็นอะไรบ้างนะครับ ด้วยความที่เราเป็น scalping มากๆเนี่ย ผมมองว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นการ break of structure นะครับ หรือว่าการ สร้าง high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิมนะครับ แต่ว่าลักษณะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ BOS ตรงนี้แต่ว่าผมผมให้นะว่ามันเป็น BOS อ่ะทีนี้นะครับผมย่อมาที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับเพื่อดู retail นะครับ เพราะว่าจริงๆเราไม่ไม่ต้องไป map ไกลถึงยุคไดโนเสาร์เกิดแบบนู้นนะครับ เอาแค่ตรงนี้ก็พอนะครับอ่ะแล้วก็อ่ะแถมอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้มันอยู่ใน key ของ supply ด้วยนะครับ แต่ว่าในเมื่อเทรนมันเป็น uptrend นะครับ แล้วก็ผมเห็นว่ามันน่าจะยังมีแรงอยู่นะครับ supply ลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้มันเป็นสีแดง เราจะ buy นะครับ เราจะ buy ให้ supply มันพังไปเลยนะครับ ตรงนี้เออคือมันเป็นท่าพิเศษนะครับ เดี๋ยวลองไปหาดูกันได้ในคลิปเก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นอ่า insert เอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ คือ buy ทะลุ supply ไปเลยนะครับทุกคนอ่ะซึ่งก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะครับว่าจุดเข้าเราอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะเรารู้แล้วว่ามัน BOS ตรงนี้นะครับ เราอาจจะหาจุดเข้าใน เอ็ม ห้า ก่อนนะครับ ก็คือเป็นอ่า demand ก้อนนี้ค่อนข้างสวยนะครับอ่าอันนี้คือ demand นะครับที่มันก่อให้เกิดการ BOS ออกไปนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเป็น เอส เอ็ม ซี ฉบับเราเนี่ย เราก็จะรีดนะครับให้มันแคบกว่านี้ได้นะครับ อาจจะเป็นโซนตรงนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับอืมซึ่งก็ค่อนข้างจะแคบแล้วเนาะทีนี้นะครับเราก็หา checklist ต่อนะครับ นั่นคืออะไรครับ liquidity นะครับ ตรงนี้เนี่ยหลาย ๆ คนเขาอาจจะมองว่ามันเป็นการ บี โอ เอส นะครับ การ BOS ต่อมาเนาะแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่การ BOS นะครับ ผมมองว่ามันเป็นแค่ liquidity นะครับ ก้อนตรงนี้คือเป็นอ่า liquidity ที่เป็นในลักษณะของ trend line นะครับ ก็ถ้าเราดูใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันจะเห็นแปลกๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเรามาดูใน เอ็ม ห้า เนี่ย ตรงนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าก้อน liquidity ชัดๆเลยนะครับ ทั้งก้อนนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็นะครับ checklist ต่อไปคืออะไรครับ คือเราดูว่าโซนเราเนี่ยอยู่ในโซนราคาถูกหรือเปล่า นั่นคือ Fibonacci นะครับ กลางเลยนะครับอ่ะจาก swing high ถึง swing low นะครับอ่ะไม่ใช่จาก swing low ถึง swing high ถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเป็นขาลงคือจาก high ไปถึง low เนาะอ่ะทีนี้นะครับโซนเช็คแล้วว่าอยู่ในราคาถูกนะครับ แล้วก็อ่า checklist สุดท้ายนะครับจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าอยากจะให้win rate มันสูงสุดก็คือดูว่า demand zone เนี่ยหรือว่าโซนที่เราจะเล่นเนี่ยมัน flip อีกโซนหนึ่งไหมนั่นคือ flip supply หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ flip นั่นเองเนาะก็คือ demand นี้เอาชนะ supply ลูกนี้ไปได้นะครับ ถ้าเอาศัพท์ภาษาไทยไปอีกก็จุดเข้านะครับ ตรงนี้เนี่ยผู้ซื้อเอาชนะผู้ขายไปได้นั่นเองเนาะนั่นหมายความว่า demand ตรงนี้มี something บางอย่างนะครับ แล้วก็จริงๆ checklist แค่นี้ก็ครบแล้วนะครับ เราก็สามารถ place order ได้เลยนะวาง เอส แอล เผื่อลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ ที พี ที่ swing high ตรงนี้นะครับ R ก็ประมาณ สี่ นะครับอ่ะอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ย เอส เอ็ม ซี มันไม่ไม่ใช่ท่าที่จะต้อง run trend ตลอดเวลานะครับ ผมคิดว่ามากกว่า สาม เนี่ย เราก็สามารถเก็บออเดอร์ได้แล้วเนาะอ่าซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะ pause ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะอันหนึ่งอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือคลิปสอนคู่มือนะครับ เป็นคู่มือการการใช้ไอ้บันทึกการเทรดของผมนะ ซึ่งตรงนี้นะครับอ่าเราจะทำการกด copy อ่ะ copy image ตรงนี้มาก่อนนะครับ ก็คือคัดลอกรูปมาก่อนนะครับ เพราะว่า หนึ่ง อันนี้เราวางแผนเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราวางหลังจากที่เราวางแผนเสร็จเนี่ยเราทำอะไรต่อนะครับ เรากลับมานะครับที่ CapCut ของผมนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้เรานะครับใส่รูปใส่รูปเมื่อกี้นะครับ กด Ctrl V นะครับ หรือว่าคลิกขวาแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เลือกวางนะครับอ่ะทีนี้พอเราได้รูปแล้วนะครับ เราคลิกค้างนะครับ เลื่อนเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้รูปของเราก็จะไปอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมครับ อ่า นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ดูนะครับว่าวันที่เปิดออเดอร์เราคือวันที่เท่าไหร่นะครับคำสั่งที่ใช้คืออะไรนะครับ อ่ะคำสั่งที่ใช้นะครับคือ buy นะครับ limit นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าผมเขียนถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็วันที่เปิดออเดอร์นะเดี๋ยวผมกลับไปเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่เปิดออเดอร์คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ทุกคน อ่าเราก็ใส่นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เดือน สี่ นะครับ อ่า เดือน สี่ แบบนี้นะครับ อ่า ตอนประมาณ อ่าเที่ยงคืนนะครับ อ่า ซึ่งเวลานะผมไม่ได้ใส่ไว้เพราะว่ามันไม่ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะครับ วันที่ปิดออเดอร์ก็อ่าคาดว่าน่าจะปิดในวันนะครับ แต่ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใส่ข้อมูลตามจริงเนาะ อ่า ทีนี้นะครับ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับ เรามาต่อที่ด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะครับ เหตุผลที่เข้านะครับอ่ะเราก็ใส่เลยนะครับ checklist นะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ครบทุกอย่างอ่ะแล้วก็ตามเทรนด์ เทรนด์ของ เอส เอ็ม ซี นะครับอ่าระบบ เอส เอ็ม ซี อะไรก็ว่าไปนะครับ ระบบเทรด เอส เอ็ม ซี ถูกต้องนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ความรู้สึกทางอารมณ์นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ไปด้วยนะครับ ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะครับ ว่าตอนเทรดอ่ะเรามีอารมณ์ยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เราเทรดแพ้หรือเราชนะเนี่ยแล้วเราเทรดไปเรื่อยจดจดจดทุกอย่างเราก็จะมารู้นะครับว่าอารมณ์เราเนี่ยณตอนนั้นนะมันรู้สึกยังไง แล้วถ้าสมมุติว่าเราเทียบอารมณ์กันเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วมันแพ้เราก็จะไม่เทรดในอารมณ์นั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้อารมณ์ของผมนะครับ ก็คืออารมณ์ของอ่าการ คิดในแง่ดีนะครับ คิดในแง่บวกในแง่บวกแล้วกันนะครับ ใน แง่บวกนะครับ ใน ทางบวกอ่า อ่าผมผมเขียนอะไรของผมเนี่ย คิดในทางบวกนะครับทุกคนอ่า โอเค แล้วก็การบริหารความเสี่ยงนะครับ ไม้นี้เนี่ยเราใช้ ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ risk per trade เนี่ยเราวางไว้ ไม้หนึ่งเนี่ยเสียได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าโดยปกติทั่วไปของผมก็คือถ้าเป็นพอร์ตกองเนาะผมจะใช้ ศูนย์จุดสอง นะครับอ่าแต่พอร์ตทั่วไปนะครับก็จะใช้ risk per trade แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็อ่า จริงๆแค่นี้ก็ครบแล้วนะครับ แต่ว่าความรู้สึกทางอารมณ์เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเขียน detail แบบละเอียดนิดนึงว่าเอ้ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะอาจจะเป็นคิดในทางบวกแล้วก็เอ่อ ความรู้สึกแบบว่ารู้สึก ถึงอ่ะชัยชนะก็ได้นะครับอ่ะแบบนี้นะครับ มีความรู้สึกที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ความรู้สึก ไม่ยอมแพ้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวของเราเนี่ยบางทีจะจับอารมณ์ของเราไม่ได้ณตอนเทรดก่อนหน้านั้นนะครับ ให้เราเนี่ยเขียนทุกความรู้สึกทุกอารมณ์ลงไปนะครับ อาจจะไม่ได้สวยเลิศเลอแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอ่าเป็นเทรดเดอร์ที่ ใช้ อันนี้ไม่เป็นนะครับ คือเขียนเขียนเข้าไปเลยนะครับ ท่านมีความรู้สึกว่าท่านอยากจะได้ตังค์ท่านอยากจะเทรดเอาคืนอะไรแบบนี้คือเขียนใส่เอาไว้นะครับ ซึ่งไอ้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้คือในทางลบทั้งหมดเนาะ ซึ่งก็ถ้าสมถ้าสมมุตินะครับมันเป็นอ่าคอมเมนต์หรือว่ามันเป็นความรู้สึกในทางลบเนี่ย ส่วนมากนะครับท่านก็จะ เอส แอล หรือว่าท่านก็จะแพ้ใน setup ของตัวเองเนาะ ตรงนี้ก็จะได้เอามาเป็น journal หรือว่าเอามาเป็นการจดบันทึกด้วยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเลื่อนมาที่หน้าต่อไปนะครับ ก็คือเป็นหน้าของ after ละ หรือว่าเมื่อกี้เราจดก่อนนะครับ ก่อนตรงนี้นะครับ before นะครับ แล้วก็ after นะครับ โอเค after นะครับ เดี๋ยวผม สวิตช์ไปที่ trading view นะครับ after ก็คือ ปล่อยนะครับ ให้กราฟเนี่ยมันวิ่ง ตามทฤษฎีของมันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้คือคือโดนนะครับ อันนี้คือโดนเนาะ อ่า ซึ่งจริงๆ demand ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเอาสวยมากๆก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แบบรวดเร็วก็ไม่ได้ไม่ได้รีดอะไรให้มัน เป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในโซนเข้าของเราอยู่นะครับ อ่าจริงๆออเดอร์เราก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครแบบอ่ารีดจะจัดเลยนะครับ ในระบบ เอ เอ็ม ซี ฉบับเด็กไทยหรือว่าไฮบริดเนี่ยอ่า อาร์ อาร์ มันค่อนข้างจะ over นะครับอืมประมาณ เจ็ดแปด บวกนะครับอ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยเทรดเอาชัวร์ก็สัก สามสี่ ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่า win rate อ่า อาร์ อาร์ ยิ่งน้อยเนี่ย win rate ยิ่งเยอะนะครับอ่ะแต่ว่าแนะนำให้มันเป็น สาม อาร์ บวกนะครับ หรือว่าเสี่ยง หนึ่ง ได้ สาม ประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ออเดอร์นะครับ เราก็ทำเหมือนปกติเลยนะครับ คิดซะว่าอยู่ใน trade setup จริงแล้วกันนะครับ ทุกคนก็มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จุดๆนี้คืออะไรครับ จุดๆนี้คือ supply นะครับ ซึ่ง มันทำอะไรครับ มัน flip ไปแล้วนั่นเองนะครับ คือ demand ตรงนี้นะครับ อ่า demand นะครับ จุดเข้าก้อนนี้เลยนะครับ จุดเข้าครับผมให้เป็นสี สีฟ้าแล้วกันนะครับ flip supply ลูกนี้ไปได้นะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่มัน flip supply แล้วเนี่ยเราก็เลื่อนหน้าทุนนะครับตามปกติเลยเนาะอ่าเลื่อน บี อี break even นะครับหน้าทุนแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟ run ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะดูว่าโอเคมันถึง ที พี ไหมนะครับโอเคแบบนี้คือถึง ที พี นะครับอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอันนี้ เป็นท่าที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ ลองไปหาดูในคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผม insert ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือคลิปของการเทรด ทะลุนะครับ การการเทรดมัน feel like กับ breakout แต่ว่ามันไม่ใช่ breakout นะ การเทรดทำลายพวก demand supply อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่า demand supply มันไม่ได้สามารถรับได้ทุกลูกขนาดนั้นนะครับ ทุกคนก็ลองไป backtest กันก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเราไปเข้าซื้อในจุดที่คนอื่นเขาขายนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำทุกอย่างถูกตามเทรนด์ถูกต้องนะครับ demand supply บางอันเนี่ย มันมีไว้แค่เพื่อให้เราทำลายนะครับอ่าอันนี้บอกไว้ประมาณนี้เนาะโอเค ทีนี้นะครับหลังจากที่ออเดอร์นี้เรา ที พี หรือว่าเรา เอส แอล จบแล้วนะครับ ก็อ่ากดคัดลอก image เหมือนเดิมนะครับ มุมขวาบนตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ พี ซี เนาะใครที่ใช้อ่าโทรศัพท์มือถือก็ลองหาดูนะครับ มันจะมีจุดที่เขียนไว้ว่าคัดลอก image นะครับ ก็คัดลอกเสร็จนะครับทำยังไงครับ กลับมาที่ อะไรฮะ Canva ของเรานะครับอ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำอะไร Ctrl V นะครับ เพื่อเอารูปมาใส่ทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นทุก อ่าท่า setup การเทรดเราเลยนะครับ อันนี้คือก่อนนะครับ อันนี้คือหลังนะครับ โอเคว่ามันเป็นตามทฤษฎีที่เราวาดเอาไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับตอบคำถามตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นคำถามพัฒนาการเทรดนะครับ เทรดนี้เป็นไปตามแผนไหมนะครับ ก็ตอบว่าเป็นไปตามแผน อ่า เป็นไปตามแผนอย่างถูกต้อง อ่า ถูกต้องนะครับ อ่า อะไรคือข้อผิดพลาดในการเทรดครั้งนี้ อ่า ข้อผิดพลาดในการเทรดครั้งนี้ ถึง ที พี ก็เขียนได้นะครับ ถึง ที พี ก็ต้องเขียนนะครับ ทุกคนตรงนี้เนี่ยต้องต้องตอบทุกอันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะ ที พี นะครับ ข้อผิดพลาด อ่า เราจะตอบว่าเป็นไม่มีก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ก็คิดว่าสามารถนะครับ อันนี้คือใน setup ที่ผมเทรดเมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่ม อาร์ อาร์ ได้มากกว่านี้นะครับ ได้มากกว่านี้ อ่าถ้าไม่รีบอ่า mapping มากเกินไปนะครับ มากเกินไปอ่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะครับว่าไอ้จุดๆนี้เนี่ยผมวาดไว้ให้ สอง จุดเนาะว่า demand เนี่ยมันสวยกว่านี้ได้นะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น สอง เท่าเลยนะครับ แต่ว่า โอเค demand zone แล้วก็จุดเข้าของเราเนี่ยตรงนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันแค่ R มันจะต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบันทึกนะครับ เขียน journal เอาไว้ว่าอ่าคิดว่าสามารถเพิ่มมา R ได้ถ้าไม่รีบนะครับโอเคทีนี้มาที่ข้อต่อไปนะครับ ถ้าเจอลักษณะหน้างานแบบนี้จะทำอย่างไร จะแก้ไขอะไรไหมนะครับอ่าผมคิดว่าถ้าเจอหน้างานแบบนี้นะครับ อันนี้คือคำตอบจริง ๆ เลยเนาะ ก็คือจะเข้าเทรดนะครับ เข้าเทรดตาม Setup และ checklist นะครับ และ checklist ทุกอย่างปกตินะครับ อ่า จะแก้ไขอะไรไหมนะครับ อ่า จะไม่แก้ไขหากกราฟไม่ได้กลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนอ่านะครับ ผมจะเทรดแบบนี้ปกตินะครับ ถ้าเจอ setup แบบนี้ผมจะเข้าเทรดปกติ ถ้า checklist ทุกอย่างครบนะครับ และจะไม่แก้ไขอะไรหากกราฟเนี่ยไม่ได้ change character หรือว่าเปลี่ยนเทรนนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ จริงๆยังไม่จบนะครับ ขาดอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นอันที่สำคัญมากๆ เหมือนกับอันแรกเลยนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ ความรู้สึกทางอารมณ์นะครับ อ่าแต่ว่าอันนี้เป็นหลังจบเทรดนะครับ ก็อ่าดีใจนะครับ หรือว่าอ่าเสียใจอะไรก็เขียนเอาไปได้นะครับ ดีใจที่อ่าเทรดนี้ทำตามระบบทุกอย่าง แล้วก็และนะครับ มี อาร์ อาร์ ที่เหมาะสมพร้อมสุขภาพจิตที่ดีนะครับ อ่า อันนี้ของผมเนาะ จิตที่ดีก่อนและหลังเทรดนะครับ และหลังเทรด อ่า แบบนี้นะครับ ทุกคนก็อันนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีเท่านี้เนาะ แล้วก็คุณเนี่ยก็สามารถไปใส่อะไรเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า จริงๆตรงนี้เนี่ยผมลืมไปด้วยนะครับ เราก็ใส่วันรายละเอียดตรงนี้ใส่ให้ครบด้วยนะครับ อย่าลืมกลับมาใส่ด้วยนะครับ พอเปิดแล้วเนี่ยก็ตอบคำถามอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาใส่ตรงนี้นะครับ วันที่ปิดออเดอร์ โอเค วันเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ ทับ ศูนย์สี่ นะครับ ทับ สองห้า นะครับ ถ้าตัวอักษรมันไม่นี้ก็กด อ่า อ่า กดที่ช่องนะครับ แล้วก็กด B แบบนี้นะครับ มันจะได้เป็นตัวหนาแล้วนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบตัวหนาก็กดปิดไปก็ได้นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับ ก็ตรงนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ อ่ะ อ่ะ เอาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ลืม โอ้ อะไรของตัวเองเนี่ย อ่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยใส่เป็น R นะครับ สี่ อาร์ อาร์ นะครับ บวก สี่ อาร์ อาร์ นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ journal ของเราในวันนี้นะครับ ที่ผมคิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยจดประมาณนี้นะครับ เราจะสามารถรีดประสิทธิภาพสูงสุดของ Trade setup ของเราได้นะครับในการจด journal ว่าโอเค มีเหตุผลอะไรที่เข้ามี checklist ทุกอย่างไหมมีความรู้สึกไหมมีการบริหารความเสี่ยงการทำอะไรอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้ตอบคำถามทั้งหมดนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าลองไปเขียนเองนะครับ แล้วก็รับไฟล์เองได้เลยนะครับ อยู่ที่ Line โอ เอ ของผมนะครับ ก็คือฟรีทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องต่อ ไอ บี ไม่ต้องสมัครเปิดพงเปิดพอร์ตอะไรนะครับ แต่ถ้าจะเปิดพอร์ตกับทาง Eightcap ก็เปิดได้นะครับ ทุกคนก็รักลูกค้านิดนึงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วถ้าสามารถรับได้ฟรีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าถ้ารักกันก็สามารถเปิดพอร์ตจากทางลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านเปิดแล้วผมไม่ได้เงินนะครับ ก็คือท่านเปิดท่านเทรดก็คือผมผมไม่ได้เงินนะครับ แค่ลูกค้าจะรักเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ทุกคนก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเทรด checklist นะครับ หรือว่า บันทึกการเทรดนะครับ ก็มีหลายหน้านะครับ ถ้ามันหมดนะครับอ่าวิธีนะครับ ถ้ามันหมดก็คืออ่ากดนะครับอ่ากดแบบนี้นะครับ ให้กด คุมสองอันเลยนะครับ แล้วก็กดมาที่อ่าทำสำเนานะครับอ่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนตัวเลขว่ามันเป็นเทรดที่เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ มันก็ทำได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จดเอาไว้นะครับ การจดดีกว่าการไม่จดเท่าอ่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นบันทึกการเทรดที่คนส่วนมากไม่ทำนะครับ เป็นบันทึกที่คนส่วนมากไม่ทำเพราะว่า ในตลาดนี้นะครับ ถามว่าพี่ครับคนส่วนมากไม่ทำแล้วเราทำทำไมเนี่ย ในตลาดนี้เนี่ย ถ้าทุกคนจำตัวเลขได้นะครับ ก็คืออัตราชนะของเทรดเดอร์เนี่ยมันต่ำมากนะครับ คือถ้าเป็นพวกอสังหาหรือพวกเป็น business นะครับเขาจะอยู่ประมาณ rate ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเทรดเดอร์เนี่ยจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคือคนที่ชนะนะครับคือคนส่วนน้อย ถ้าสมมุติว่าเราทำอันนี้นะครับ เราก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะเป็นคนส่วนน้อยที่ จะพูดว่าชนะตลาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาชนะใจตัวเองแล้วก็สามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้ แบบนั้นจะดีกว่านะครับทุกคน โอเค เพราะว่าตลาดเนี่ยมัน ชนะค่อนข้างจะยากนะครับจริงๆมันมันชนะไม่ได้นะครับ เพราะว่าการชนะในรูปแบบของผมก็คือหมายความว่าเราจะทำเงินมากกว่าตลาด Forex ซึ่งโอเคมัน เป็นไปได้ยากถึงขั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเอาแค่เราเนี่ยรวยจากตลาดนี้ในแบบของคนส่วนน้อยแล้วกัน ซึ่งอันนี้คือหนึ่งใน tools นะครับ หรือว่าเครื่องมือนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ ที่ Line โอ เอ รับฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนก็จะได้ไฟล์แบบนี้มาใช้จด journal ได้เลยทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปรับนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกคนรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆยอดวิวสำหรับคลิป เอ เอ็ม ซี วี เอส ไอ ซี ที นะครับ ไม่นึกว่ามันจะสร้างมิติใหม่เลยนะครับ คือยอดวิวมันไม่ได้เยอะอะไรหรอก แค่มันขึ้นไวนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนสนใจก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ออเดอร์ก็ขอให้ทุกคนได้ออเดอร์แล้วก็ ที พี กันทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่ได้ออเดอร์แล้วก็ขอให้ทุกคน ที พี กันทุกท่านเช่นกันนะครับ ผมนายแมนรันเทรนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม